คลิปนี้เรียกว่า หก กรรมความจำไม่เสื่อมครับ ช่วยป้องกันความจำเสื่อมได้ครับ ยังไงก็ฝากแชร์ให้กับผู้ใหญ่ที่นับถือนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปครับ เรามาลองทำพร้อมกันดูเลยนะครับ เริ่มต้นจากหายใจเข้ากางมือออกเยอะๆครับ หายใจออกกำมือแน่นๆนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง เข้า ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง เข้า ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม เข้าสุดลึกๆ ออกกำแน่นๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ อีกนะฮะ เข้า ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สุดท้ายนะครับ เข้าลึกๆ ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพียงแค่นี้ครับ ก็จะทำให้เลือดเนี่ยนะครับ สูบฉีดขึ้นไปเลี้ยงที่สมองมากขึ้น และเมื่อเส้นเลือดฝอยในสมองนะครับ มีการได้รับเลือดได้รับออกซิเจนแล้ว สมองก็จะสมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็ช่วยป้องกันความจำเสื่อมได้ครับ และที่สำคัญเราจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้ดีด้วยนะครับ เพื่อให้สมองมีการทำความสะอาดตัวเองในช่วงเวลากลางคืน สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ